สวัสดีค่ะ เอางบ 300 นะคะ มาทำแบบนี้แล้วรับรายได้ตลอดชีวิตทำแบบไหนนะคะ มาฟังกันนะคะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะใครนะคะที่อยากจะเอางบ 300 นะคะ มาต่อยอดให้มีเครื่องมือในการผลิตเงินนะคะ แล้วทำให้เราเนาะสามารถที่จะไปช้อปปิ้งฟรีนะคะ ไปซื้อของกินของใช้ฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องคว้าเงินสดแบบนี้น่าสนใจไหมคะ วันนี้นะคะ ครูเมย์มีเครื่องมือที่จะมาทำให้พี่ๆทุกคนนะคะ เอางบ 300 ที่มีอยู่กับตัวค่ะ ไปต่อยอดในการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการนะคะ ไปต่อยอดในการซื้อของกินของใช้นะคะ300 ที่พี่ทุกท่านมีนะคะ สามารถไปทำอะไรได้บ้างนะวันนี้ ใครเอางบ 300 ไปต่อยอดทำอะไรกันได้บ้างนะคะ พิมพ์ไม้ครูเมย์ได้นะคะ วันนี้นะคะ ใครเอางบ 300 นะคะ ที่มีอยู่กับตัวเอง หรือมีอยู่ในกระเป๋าตังค์หรือมีอยู่ในธนาคารเนี่ย ไปต่อยอดในการทำอะไรกันบ้างนะคะ พิมพ์มาคนละ1ข้อได้นะคะสำหรับครูเมย์แล้วนะคะ ส่วนตัวครูเมย์แล้วเนาะ300 นะคะ เมื่อก่อนไม่รู้ว่าจะเอา 300 นะคะ ไปต่อยอดในการสร้างรายได้หรือว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ จนกระทั่งนะคะครูเมย์นะได้เจอไลฟ์สดของครูเล็ก ที่บอกว่าเอางบ 300 เนี่ยไปต่อยอดนะคะ ในการ คลิกเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยออนไลน์นะคะ ในไอเทม Happy Fruity จึงทำให้วันนั้นนะคะครูเมย์นะคะเอา 300 นะคะ ไปต่อยอดเป็นเจ้าของสวนกล้วยก่อนค่ะ เป็นกล้วยออนไลน์นะคะ เป็นกล้วยออนไลน์ที่เสมือนกล้วยจริงเลย แต่ใช้งบ 300 แล้วคลิกเดียว คุณก็จะได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว แล้วเราสามารถส่งต่อลิขสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ ไปให้เพื่อนของเรากี่คนก็ได้ค่ะ กี่คนก็ได้ ขั้นต่ำ2คนขึ้นไปได้เลยนะ แล้วคุณนะคะมานั่งรับกำไร เขาเรียกว่าจากการขายกล้วยอ่ะ พอเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยปุ๊บนะคะ ทุกคน เราจะได้ต้นกล้วยมา1ต้น และต้นกล้วยของเราเนี่ยจะมีกล้วยให้เราพร้อมขายเลย6หวี และกล้วยในศิวิไลมอลล์นะคะ ทุกคน คุณไม่ต้องดูแลรดน้ำพรวนดินเลยค่ะ คุณสามารถที่จะขายกล้วยได้ทันที และขายได้หวีละ 150 บาท และทุกคนจะขายในราคาเดียวหมดเลยนะ 150 บาท เท่ากันหมดเลย จะไม่มีใครที่จะเอาราคาต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะ และที่สำคัญเมื่อไหร่ที่คุณส่งต่อลิขสิทธิ์สวนกล้วยนี้ออกไป และมีคนมาซื้อกล้วยกับคุณอ่ะ สมมุติว่ามีเพื่อน2คนมาซื้อกล้วยกับคุณ คนละหนึ่งต้น เท่ากับว่าคุณได้กล้วยมา2หวี คุณขายกล้วยได้2หวี แล้วเพื่อน2คนที่มาซื้อกล้วยกับคุณเนี่ย ถ้าเขาไปส่งต่อลิขสิทธิ์สวนกล้วยให้กับเพื่อนของเขาอีกนะคะ และเมื่อไหร่ที่เพื่อนของคุณ2คนเนี้ยเขาขายกล้วยหมดนะคะ เขาก็จะกลับมาซื้อกล้วยต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5กับคุณไปตลอดชีวิต นี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของคำว่างบ300ต่อยอดและร่างรับกำไรตลอดชีวิตค่ะ ด้วยที่คุณนะคะใช้งบ300ครั้งเดียวค่ะ วันนี้นะคะ ใครก็ตามเนาะที่มาเจอไลฟ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเจอจากช่องทางไหนก็ตามนะคะ ถ้าสนใจนะอยากจะเอา300ของคุณเนี่ยมาต่อยอดในการสร้างรายได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ครูเมย์มีกลุ่มมีระบบสอนงานนะคะ ใครที่เจอไลฟ์นี้กับคนที่ติดแฮชแท็ก168กุนซือศิวิไลที่แชร์ออกไปนะ คุณจิ้มลิงก์สมัครกับเขาได้เลยค่ะ ใครก็ตามที่ติดแฮชแท็ก168กุนซือศิวิไลเนี่ยมีกลุ่มให้คุณเรียนรู้ฟรี มีระบบสอนงานให้คุณง่ายๆ วันนี้ต่อให้คุณไลฟ์สดไม่เป็น คุณก็ทำได้ค่ะ วันนี้ต่อให้คุณทำคลิปวิดีโอไม่เป็น แต่งรูปไม่เป็น คุณก็ทำได้ เพราะว่าเรามีระบบให้คุณเรียบร้อยหมดแล้ว และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะคะ เรามีระบบที่ support ให้คุณเรียนรู้ step เทพในการทำงานออนไลน์ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนนะคะ ไม่เคยทำงานออนไลน์เลยเนาะ อายุเลข5เลข6แล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะมาเริ่มต้นในการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์เนาะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น วิกฤตเงินเฟ้อของแพงนะคะ โรคระบาดจึงทำให้หลายๆอาชีพเนี่ย ต้องผันตัวเองเข้าสู่ออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ หรือไม่เคยทำนะคะ คุณเจอไลฟ์นี่กับคนที่ติดแฮชแท็ก168กุนซือศิวิไลค่ะ คุณจะมีระบบฟรีๆและง่ายๆที่คอย support รอคุณอยู่แล้วนะคะทำได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าหลายๆท่านที่เลข5เลข6หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยทำออนไลน์เลย มาเรียนรู้ระบบและใช้ระบบก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ 5 6 7 หลักไปด้วยกันแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะใครที่มาดูสดหรือย้อนหลังนะ ไม่รู้ว่าจะเอา 300 ไปต่อยอดที่ไหนให้คุณได้มีรายได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถมาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยออนไลน์ใน Atem Happy Fruity ที่ศิวิไลมอลล์ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพ และทุกๆคนที่อยากจะเอา 300 มาต่อยอดในการสร้างรายได้ให้มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้ทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนดูนะคะว่าหน้าตาของสวนกล้วยที่คุณเมย์พูดถึงเนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาของสวนกล้วยนะคะมีหน้าตาแบบไหนนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าวันนี้ สวนกล้วยออนไลน์นะคะที่คุณเมย์พูดถึงนะคะ เครื่องมือที่คุณเมย์เอามาแบ่งปันนะคะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พามาดูเห็นจะๆเลยนะคะว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้แบบไหนนะคะ300ของเราวันนี้ค่ะคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยต้นนี้ ซื้อเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ครั้งเดียว300บาท แล้วเวลาคุณไปส่งต่อลิขสิทธิ์ แล้วมีเพื่อนนะคะมาคลิกซื้อปลูกกล้วยต่อจากคุณเนี่ยพอคุณขายกล้วยหมดต้นนะกล้วย1ต้นจะมี6หวีนะคะมีกล้วย6หวีพอคุณขายหมดต้นเนี่ยคุณจะได้900บาท แล้วระบบจะแบ่งจ่ายเป็น2ส่วนก็คือ600เนี่ยจะเข้าในกระเป๋า voucher เลยให้คุณไปช้อปปิ้งฟรีได้ แล้วก็300เนี่ยจะหักไปปลูกต้นใหม่อัตโนมัติต้นที่2ก็เลยงอกมาอัตโนมัติ พอคุณขายต้นที่2หมดต้นที่3ก็งอกมาอัตโนมัติคุณก็นั่งรับ600 600ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ300ครั้งเดียวจบแล้วมานั่งรับกำไร600 600ไปตลอดชีวิตแบบนี้เอาไหมคะใครเอาใครสนใจนะคะทักหาคนที่แชร์ไลน์นี้ให้ท่านเห็นได้เลยเนาะมาเห็นในเฟซในเพจของครูเมย์นะคะสนใจนะคะจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะจิ้มลิงก์สมัครสมาชิกฟรีได้เลยนะแล้วอย่าลืมทักมาหาครูเมย์ด้วยนะคะนี่คือหน้าตาของสวนกล้วยออนไลน์ในไอเทม Happy Fruity นะคะเขาเป็นต้นกล้วยที่เสมือนต้นกล้วยจริงนะคะแต่เป็น สินค้าเขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มศิวิไลมอลล์นั่นเองนะคะเป็นแคมเปญหนึ่งเนาะที่ออกแบบมาให้ใครก็ตามนะที่มาร่วมเล่นด้วยเล่นเกม Happy Fruity เนี่ยคุณจะได้รับนะคะได้รับค่าตอบแทนนะเป็น voucher แล้ว voucher ที่คุณได้รับจากการปลูกกล้วยขายกล้วยได้เนี่ยคุณสามารถไปซื้อของกินของใช้และสามารถไปออมทองและสามารถแปลงออกเป็นเงินสดได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะหลายๆท่านที่ได้เครื่องมือนี้ไปแล้วนะคะได้รอดนะคะแล้วก็มีเงินนะคะมาช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้แบบนี้แล้วเหมือนกันกับครูเมย์แล้วนะวันนี้นะคะใครก็ตามเนาะที่มาเจอไลฟ์นี้แล้วคุณนะคะอยากจะเอา300ของคุณเนี่ยมาต่อยอดนะคะในการ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยนะคะ ให้คุณนะคะได้มีเครื่องมือที่จะสามารถผลิตเงินให้คุณแม้ยังหลับนะคะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยงบ 300 บาท ครั้งเดียวจบเลยนะ นี่คือหนึ่งช่องทางที่อยากจะมาส่งต่อให้กับทุกท่านนะ ที่ไม่รู้ว่าจะเอา 300 นะคะ ไปทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ ผลิต หรือเพื่อให้มันงอกเงยนะคะ เพื่อให้เรามีเงินเพิ่มจาก 300 นะคะ เป็น 600 นะคะ เป็น 1,200 นะคะ เป็นหลักหมื่นแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถเริ่มต้นง่ายๆ กับการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนผลไม้ออนไลน์นะคะ ในไอเทม Happy Fruity ค่ะ กับสวนกล้วยออนไลน์นั่นเองนะคะ และคุณก็สามารถมาช้อปปิ้งสินค้าเหล่านี้นะคะ ผ่านศิวิไลมอลล์ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าในศิวิไลมอลล์นะคะ มีสินค้าอะไรจำหน่าย คุณก็สามารถช้อปปิ้งได้หมดเลยค่ะ สินค้าเหล่านี้คุ้นเคยกันไหมคะทุกคนเป็นสินค้าที่ต้องซื้อในบ้านในชีวิตประจำวันทุกเดือนไหมคะ นี่แหละค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ใครที่ มีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นตัวแทนนะคะ สามารถเอามาจัดจำหน่ายได้หมดเลยนะ ที่นี่เรามีลูกค้าที่เป็นมหาเศรษฐีสวนกล้วยนะคะ มีเงินในกระเป๋า voucher พร้อมช้อปปิ้งค่ะ วันนี้นะคะ ร้านค้าที่มาเปิดจำหน่ายสินค้าในศิวิไลมอลล์บอกได้เลยค่ะว่าขายดี ใครนะคะ อยากจะมาวางจัดจำหน่ายสินค้าของคุณก็สามารถเอามาวางจัดจำหน่ายได้หมด สินค้าค่ายดังแบรนด์ดังนะคะ มาแล้วนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ลองมาดูกันนะ ใครที่เป็นตัวแทนหรือเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือเป็นโรงงานนะคะ หรือเป็นสินค้าโอท็อป สินค้าเกษตรกร สินค้าชุมชนวิสาหกิจนะคะ เอามาวางจัดจำหน่ายได้หมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน อยากจะช็อปสินค้า ยี่ห้อไหนนะคะ ก็มาช็อปได้ใช้ voucher จากสวนกล้วยมาช็อปได้หมดเลยนะคะ นี่เลยคอร์สครูโค้ชครูออนไลน์ก็มาวางจัดจำหน่ายในนี้ได้เช่นกันเนาะ ใครที่เป็นโค้ชครูสอนออนไลน์นะคะ คุณก็สามารถเอาคอร์สของคุณนะคะ มาวางจัดจำหน่ายบนแพลตฟอร์มศิวิไลมอลล์ได้เช่นกัน เพราะว่าเรานะคะเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางเนาะที่สนับสนุน ผู้ประกอบการและร้านค้าคนไทยนั่นเองค่ะ เราไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ แต่เราสนับสนุนสินค้าและร้านค้าของผู้ประกอบการไทย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาสินค้าของคุณหรือคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆของคุณ เอามาวางจับจำหน่ายในนี้ สามารถเอามาวางจับจำหน่ายได้หมดเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพนะคะ วันนี้ใครที่เห็นไลฟ์นี้แล้วนะ อยากจะมาขายสินค้าก็มาขายได้นะคะ อยากจะมา ซื้อลิขสิทธิ์นะคะมาเป็นเจ้าของสวนกล้วย สวนผลไม้ออนไลน์นะคะในไอเทม Happy Fruity ก็สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยงบ300 บาท ง่ายๆเท่านั้นเองค่ะยุคออนไลน์ยุคนี้นะไม่ต้องทำอะไรให้มันยากค่ะทำอะไรที่มันง่ายๆแล้วได้เงินง่ายๆดีที่สุดค่ะทุกคนและยิ่งใช้งบน้อยที่สุดและใช้300ครั้งเดียวจบเลยนะคะไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มอะไรใดทั้งสิ้นแต่นั่งรับกำไรวนเข้าซ้ำวนเข้าซ้ำ600 600แบบนี้น่าสนใจไหมคะ น่าสนใจไหมคะ บอกเลยนะว่าครูเมย์เนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะไม่ได้ทำงานประจำที่ไหนนะแล้วก็มีรายได้กับบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด กับไอเทมสวนผลไม้ออนไลน์ Happy Fruity ค่ะและมีรายได้ถอนออกมาแล้วนะคะ 200,000 กว่าบาทแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่เลยค่ะนี่คือเงินที่ครูเมย์ถอนเข้าบัญชี แล้วนะคะนี่คือรายได้ที่ครูเมย์ถอนเข้าบัญชีแล้วนะเอามายืนยันให้ทุกคนเห็นจะๆแบบนี้เลยนะคะว่าครูเมย์เป็นแม่บ้านนะคะเป็นคนธรรมดาอย่างสร้างรายได้บนออนไลน์ได้และวันนี้ค่ะไอเทม Happy Fruity เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆแล้วครูเมย์มีระบบมีกลุ่มสอนงานให้คุณพร้อมนะคะวันนี้แค่ทุกคนนะคะมีใจเรียนรู้และลงมือทำแค่นั้นคุณก็ประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าในทีมนะคะของครูเมย์นะในทีม168คุณซื้อสิบอะไรเนี่ยเรามีระบบ support ให้กับคุณหมดเลยนะวันนี้ต่อให้คุณไม่เคยทำออนไลน์เลยนะไม่มีเวลานะคะเป็นพนักงานประจำนะคะ ทำงานอย่างอื่นอยู่ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ไลฟ์สดไม่เป็นไม่ต้องกังวลค่ะมีระบบมีผู้นำนะคะครูเมย์ก็เป็นหนึ่งในผู้นำที่มาไลฟ์สดให้สมาชิกแชร์ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กลัวในการไลฟ์สดไม่ต้องกลัวค่ะว่าเมื่อไหร่ที่ครูเมย์ไปไลฟ์สดในส่วนกลางนะคะก็จะเชียร์ให้ทุกคนไปแชร์กับสมาชิกที่แชร์ไลฟ์ครูเมย์ไปเท่านั้นไม่ต้องทักหาครูเมย์แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีผู้นำอีกหลายๆคนค่ะที่ไปช่วยกันไลฟ์สดให้สมาชิกแชร์และออกไปแล้วให้สมาชิกทุกคนนะคะได้มีคนมาแอบสมัครด้วยแบบนี้ค่ะทุกคน บอกเลยวันนี้ใครมาเจอไลฟ์นี้คุณโชคดีมากๆเลยนะคะมีระบบที่ support ช่วยเหลือคุณแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เนาะหรือใครที่คลิกลิงก์สมัครสมาชิกฟรีมากับครูเมย์แล้วนะคะทำการปลูกกล้วยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะหรือสมัครสมาชิกฟรีมาแล้วนะอย่าลืมแอดไลน์มาหาครูเมย์ด้วยนะคะอย่าลืมทักมาหาครูเมย์ด้วยเนาะถ้าใครที่ทักแชทในช่องเฟซหรือช่องเพจมาแล้วครูเมย์ตอบช้าขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากครูเมย์ตอบไวขึ้นนะคะแอดไลน์มาค่ะแอดไลน์มาเนาะแอดไลน์มานะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ